สวัสดีครับ อัปเดตสภาวะอากาศกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับพี่น้อง จากภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้นเป็นสภาวะการเคลื่อนของมวลอากาศในพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของแผ่นดินใหญ่หรือสาธารณรัฐประชาชนจีนนะฮะในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็ถึงจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะฮะพี่น้องจะเห็นว่ากลุ่มสีฟ้าๆนั่นก็คือมวลความกดอากาศต่ำหรือตัว L นะฮะหรือหย่อมโลเห็นไหมครับ ในระดับความกดใกล้ศูนย์กลางก็ประมาณพันถึงพันกับอีกสองมิลลิบาร์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับพายุดีเปรสชันเลยทีเดียวนะฮะ เคลื่อนผ่านในพื้นที่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีนซึ่งเป็นพื้นที่ เป็นที่ตั้งของมณฑลเหยหลงเจียงนะฮะเป็นไงครับพี่น้องซึ่งณปัจจุบันก็ถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นโดยจะเห็นเป็นเส้นไอโซบาร์ในระดับที่หนาวจัดเลยทีเดียวคือ หนึ่งพันยี่สิบหก มิลลิบาร์ขึ้นไป ดังนั้นเมื่อพื้นที่หนาวจัดมีมวลอากาศความกดอากาศต่ำนะฮะเคลื่อนผ่านก็จะเกิดเหตุการณ์ดังภาพต่อไปนี้ฮะที่พี่น้องเห็นนั่นก็คือการเกิดหิมะตกหนักในมณฑล มณฑลเหยหลงเจียงนะฮะของจีนมานานสองวันแล้วฮะจากพายุหิมะรุนแรงฮะพัดถล่มในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณเมืองโม่เหอนะฮะมณฑลเหยหลงเจียงเนี่ยครับทางภาคอีสานของจีนนะครับโดยมีหิมะตกประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดเก้า มิลลิเมตรเลยทีเดียวด้านอุตุนิยมวิทยาจีนยกระดับเตือนภัยพายุหิมะอีกหนึ่งระดับเป็นระดับสีเหลืองนะฮะ จากระดับต่ำสุดของเขาก็คือสีฟ้าภายใต้ระบบเตือนภัยสี่ระดับโดยหิมะที่ตกกระหน่ำลงมานั้นฮะก็จะทำให้รถที่อยู่บนถนนสายต่างๆของเมืองโม่เหอต้องแล่นอย่างช้านะฮะส่วนเจ้าที่ต้องทำงานกันอย่างหนักในการใช้เครื่องมือเก็บกวาดหิมะที่ตกสะสมปกคลุมพื้นดินถนนจนเป็นชั้นหนาออกไปจากพื้นผิวถนนในขณะที่ประชาชนต่างก็รีบนำรถไปยังอู่ซ่อมรถไปทำอะไรครับพี่น้องก็เพื่อเปลี่ยนยางให้เหมาะสมกับการแล่นบนถนนที่มีหิมะปกคลุมนะฮะเพราะมันช่วงหิมะตกแล้วจนอู่ซ่อมรถนะฮะ เปลี่ยนยางเป็นวันหนึ่งก็เกือบเกือบร้อยคันในวันเดียวกันและนี่ก็คืออะไรครับพี่น้องคือตัวอย่างบริบทในการเคลื่อนของมวลอากาศต่ำนะฮะในฤดูหนาวที่ประเทศเอเชียในเขตอบอุ่นเขามักจะพบเจอเสมอ นะฮะแต่ไม่ค่อยได้พบเจอในประเทศไทยของเราซึ่งอยู่ในเขตมรสุมร้อนชื้นที่ขึ้นกับกระแสลมเป็นหลักใหญ่โดยฤดูหนาวของเรานะฮะไม่มีลมบนคอยขับเคลื่อนเมฆฝนหรือความกดอากาศต่ำเข้ามานั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นการยืนยันเหตุผลอีกครั้งที่ผมเล่าให้พี่น้องฟังในคลิปที่แล้วนะครับว่าฤดูหนาวบ้านเรานั้นทำไมถึงเร้าใจเฉพาะช่วงเช้าและก็ช่วงค่ำดึกเท่านั้น โดยในภาพถัดไปเป็นพื้นลมมรสุมล่าง เก้าร้อยยี่สิบห้า เฮกโตปาสคาล หกร้อย เมตรฮะในวันที่สามผมรันตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้านะครับพี่น้องมองแนวด้านบนนะครับเป็นแนวไอโซบาร์ด้านบนก่อนครับจะเห็นว่าในวันนี้แนวเกณฑ์เย็นระดับ หนึ่งพันสิบสี่ ขึ้นไปเริ่มไหลลงมาลึกขึ้นกว่าวันวานฮะ โดยในเช้าของวันพรุ่งนี้คือวันที่สี่ ระดับ หนึ่งพันสิบหก ซึ่งเย็นกว่านะฮะก็จะเข้ามาพาดในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ หนึ่งพันสิบสี่ ก็ไหลลงไปอยู่ตรงไหนฮะภาคใต้ตอนบนเลยทีเดียวแล้วก็ต่อเนื่องในวันที่ห้าวันถัดไปนั้นระดับความหนาวเย็นก็ไหลเพิ่มลงมาอีกนะฮะเห็นไหมครับมวลอากาศเคลื่อนลงมาอีกจากภาคเหนือของไทยอยู่ที่ หนึ่งพันสิบแปด และ หนึ่งพันสิบหก ตกลงมาบริเวณภาคกลางเห็นได้ชัดนะครับโดยจะทำให้พื้นที่นะฮะลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้พื้นที่ตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคอุณหภูมิลดลงได้ต่อเนื่องอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อมวลอากาศเริ่มไหลลงมาลึกสิ่งที่เคลื่อนคึกคักตาม นะตามมวลอากาศมาก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับพี่น้องนอกจากสายลมมรสุมล่างที่หอบความเย็นเข็นผ่านข้ามแนวเส้นไอโซบาร์นะฮะเข้ามานั่นเองก็จะมีกำลังแรงขึ้นในวันที่สี่และวันที่ห้านะฮะ ในวันถัดๆไปฮะพัดเข้าปกคลุมตอนบนซึ่งทั้งนี้จะทำให้สภาวะอากาศด้านล่างของประเทศไทยคือพื้นที่ภาคใต้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะก็คือฝนจะชุกขึ้นนั่นเองโดยที่พี่น้องภาคใต้นะครับ พี่น้องภาคใต้เน้นเลยนะครับดูตามแนวลูกศรซึ่งผมทำแทนแนวลมมรสุมไว้เลยครับเมื่อลมมรสุมพัดด้วยกำลังแรงขึ้นการหอบความชื้นผ่านทะเลจากอ่าวไทยและเลาะทะเลจีนใต้มาด้วยทางด้านขวามือของท่านเห็นไหมครับ เข้าไปในฮะเข้าไปเป็นฝนในแผ่นดินก็จะเพิ่มมากขึ้นประกอบกับอะไรครับในวันพรุ่งนี้ไปก็จะมีลมมรสุมอีกหนึ่งทิศทางนะฮะพัดเข้ามานะฮะเข้ามาจากการเหวี่ยงทวนเข็มนาฬิกาของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศมาเลเซียนะฮะเข้ามาพัดเบียดสอบหรือที่เขาเรียกว่าแนวบรรจบ convergence กันสองทิศทางนั่นเองนะครับพี่น้องใต้ส่งผลให้เกิดร่องฝน พาดผ่านตอนกลางของพื้นที่ภาคใต้นะครับมันแล้วมันก็จะมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ผมขอเตือนเลยนะครับสำหรับพี่น้องภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งตะวันออกฮะหรือฝั่งตะวันออกที่ใกล้แนวลม convergence พัดสอบกันนั่นนะฮะจะมีฝนหนักถึงหนักมากนะครับดูทรงแล้วก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงก็ประมาณนี้ฮะสี่จังหวัดนี้ ระวังน้ำป่าไหลหลากจากเทือกเขาหรืออุทยานแห่งชาติด้วยครับทั้งนี้รวมถึงสิบเอ็ดจังหวัดด้านล่างที่เหลือด้วยนะครับทั้งฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเตรียมตัวรับฝนกันแบบแน่นๆนะครับพี่น้องภาคใต้ในวันที่สี่ถึงวันที่ห้าไป โดยสภาวะอากาศในวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ฮะวันที่สี่พฤศจิกายนภาคเหนืออากาศเย็น ถึงหนาวในตอนเช้านะอุณหภูมิในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สี่ต่ำสุดเฉลี่ย สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะฮะ สิบสี่ องศาสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยลดอีกนะฮะ ลดลงเล็กน้อยในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สี่ต่ำสุดเฉลี่ย สิบห้าถึงสิบเก้า องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา สิบห้า องศาในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านอุณหภูมิทรงตัวอยู่นะครับ โดยในเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สี่ลาวบนนะฮะลาวตอนบนอากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย สิบถึงสิบหก องศาอุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศาอยู่ที่แขวงหัวพันโดยลาวตอนกลางและตอนใต้อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย สิบสามถึงสิบแปด องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่แขวงบริคำไซและคำม่วนนะครับ สิบสาม องศา สำหรับภาคกลางของไทยนะฮะอากาศเย็นในตอนเช้าโดยเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่สี่พฤศจิกายนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาต่ำสุด สิบเจ็ด องศาอยู่ที่อำเภอไทรโยคนะฮะกาญจนบุรีและก็อำเภอทองผาภูมิ โดยเมืองหลวงกทมของประเทศไทยนะเช้าวันพรุ่งนี้วันที่สี่อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาสำหรับภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าโดยเช้าวันที่สี่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สิบหกถึงยี่สิบสาม องศาต่ำสุดอยู่ที่อำเภอเมืองสระแก้ว สิบหก องศาโดยเรามาดูภาคใต้นะภาคใต้ตอนบนฮะคือเพชรบุรีและประจวบสองจังหวัดนี้อากาศเย็นในตอนเช้าโดยพรุ่งนี้วันที่สี่พฤศจิกายนอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั้งภาคนะฮะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาต่ำสุดอยู่ที่ป่าละอูนะฮะบ้านป่าละอูหัวหินประจวบคีรีขันธ์ สิบแปด องศาและวันนี้ฮะภาคใต้ของเราก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะโดย มีฝนปานกลางขึ้นไปนะฮะได้ในบริเวณจังหวัดตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะฮะคลื่นลมในทะเลนะฮะวันนี้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ